ผมสัญญากับเขาว่า ผมจะแต่งงานกับคุณเนี่ย10 ปีคุณรอได้หรือเปล่า แล้วถึงวันนี้เขารอผมได้แล้วมันเป็นวันที่ดีมากที่ได้มา เจอกัน ก็ขอขอบคุณเขาที่อยู่ข้าง กันมาเสมอแม้ ทุกข์สุขร่วม ด้วยกันเสมอ
ครับ
ไม่เคยห่างกัน นะครับ ก็ขอขอบคุณ เจ้าสาวผม เนาะขอบคุณมากๆที่อยู่ด้วยกัน
ครับ
มาจนถึงทุกวันนี้
ลมฝน พัดมา วันที่ใจเหนื่อยล้าสับสนวันที่มีน้ำตา พร้อมกับความเงียบเหงา เลวร้ายเรื่องราว ที่เหมือนจะผ่านไม่ไหว แต่ฉันก็ยังมีเธอไกลๆฉุดฉันให้ยังก้าวไป
พอได้คุยกับเขา รู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ค่ะทัศนคติไม่เหมือนผู้ชายทั่วไปนะคะเขาจะมีความที่ซื่อๆเขาคือมีความเป็นตัวเองค่ะจากวันนี้จนถึงวันนี้ เขายังเหมือนเดิมนะคะคือ โลกที่เปลี่ยนไปไม่ได้ทำให้นิสัยของพี่ KWANG เขาเปลี่ยนไปด้วยเลยคือเขาเป็นคนดีเสมอต้นเสมอปลายจริงๆจนมาเจอพี่ KWANG เนี่ย ก็คือเปลี่ยนความคิดว่า อ๋อความรักที่ปลอดภัยความรักที่นอนหลับสนิททุกวันเนี่ย มันเป็นแบบนี้
หมดชีวิตหมดหัวใจ จะขอใช้เพื่อเธอ ขอบคุณฟ้าที่พาให้เราพบเจอ จะวันนี้ จะวันไหน มอบไว้ให้แค่เพียงเธอคือความรัก
ได้ยินว่าบ้านนี้มีลูกสาวที่สวยแล้วก็น่ารักด้วย วันนี้เป็นวันดีทางเราก็มี ลูกชายที่น่ารัก อยากจะมาขอ มีความสัมพันธ์เกี่ยวดองกับลูกสาวบ้านนี้ที่ได้ยินข่าวว่าน่ารักและก็สวยงามมาก ติดใจกับลูกสาวบ้านนี้ ก็ถึงเวลา เลิกพอดีแล้วก็เป็นวันที่มงคลเนาะก็ได้เอา เงินทองแก้วแหวนเงินทองมาให้กับทางเจ้าสาวที่น่ารักทางนี้ด้วยค่ะ
ดังชัด
คอยฮักเจ้าเด้อ
ๆได้ยินบ่เนาะ
ผมรักคุณครับ
อีกสองภาษาครับ
สลายเฮโย
สลาเฮโย
บองสลาเนียง
บองสลาเนียงแถมไหมครับแถมไหม
แถมไหม
ภาษาอังกฤษอีกสักภาษาครับ
I love you very much very much.
แถมได้
ถ้าไม่มีเธอในวันนั้นก็ ไม่มีเราในวันนี้ เธอเท่านั้นที่ฉันรอ
นั้นที่ฉันรอนะครับ
คมมาก
บาดมือเลย
อยากจะให้พี่กวางแล้วก็เพื่อนเจ้าบ่าวอะค่ะ ช่วยกันประกอบท่าทางให้เป็น L O V E
โอ้ยังไงดีครับ L นะครับ L ครับ L ครับเท้าชิดกัน ใช่
โอเคค่ะ
O V เอาละ
โอเค
ผ่านนะครับโอ้
2 3 4 5อีหลาเอ้ยไอ้กะบ่เมื่อยดอกกะฮักเจ้าเอื้อละเออ
ผมสัญญากับเขาว่า10 ปีเราจะแต่งงานกัน วันนี้ มันเกิดขึ้นแล้วครับ ผมโคตรดีใจที่ มาถึงวันนี้ แล้วขอบคุณเขาที่ เดินเคียงข้างผม ทุกเวลาทุกนาทีทุกวินาที ทุกลมหายใจ ขอขอบคุณเขามาก ถ้าไม่มีเขาไม่มีวันนี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงให้กับเจ้าบ่าวของเราด้วยครับเป็นน้ำตาแห่งความรักความอบอุ่นนะครับ
ภูมิใจ รักฉันและเธอต้องไม่อายใคร ฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ที่เลือกรักฉันในวันนี้ ฉันจะทำให้เธอภูมิใจแม้ วันนี้ยังไม่ดีเท่าไหร่ฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ที่ทิ้งชีวิตกับฉันไว้ ฉันจะทำให้เธอนั้นพลา
ก็จาก สังเกตเมื่อคืนนี้ก็มาเจอกันครับ มาเจอหลานเขย ว่าที่หลานเขยนี้ นิสัย อัธยาศัยดีครับ ทาง ญาติพี่น้องทั้งฝั่งโคราชก็ยินดีต้อนรับและจะรักให้เหมือนลูกเหมือนหลานอีกคนหนึ่ง
เมื่อโชคชะตาอุตส่าห์ให้ฉันได้รักกับเธอ ฉันจะไม่มีทางให้เธอนั้นต้องผิดหวัง
ให้กับคุณแม่หน่อยครับแบกขึ้นมาเลยครับคุณแม่1 2 3ระวังเซนะครับคุณแม่ระวังเซ ระวังล้มนะครับ
ฉันในวันนี้ ฉันจะทำให้เธอภูมิใจแม้ วันนี้ยังไม่ดี
เท่าไร ฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ที่ทิ้งชีวิตกับฉันไว้ ฉันจะทำให้เธอนั้นแพ้ ฉันจะทำให้เธอภูมิใจรักฉันและเธอต้องไม่อายใครฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ที่เลือกรักฉันในวันนี้ ฉันจะทำให้เธอภูมิใจ นะวันนี้ยังไม่ดีเท่าไรฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ที่ทิ้งชีวิตกับฉันไว้ ฉันจะทำให้เธอนั้นแพ้
Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid?
เขาก็เรียนที่มอเดียวกันกับผมมทสนะครับผมก็เรียนวิศวะเขาก็เรียนวิศวะแหละผมมีเฟซของเขา
ครับ
อยู่ในเฟซนะครับต้องขอบคุณมาร์คซักเกอร์เบิร์กหรือเปล่านะครับก็ที่ทำให้เรามาเจอกัน มากดไลค์ซึ่งกันและกัน แล้วมีวันหนึ่งผมก็กล้าตัดสินใจที่จะทักเขาไป ซึ่งวันนั้นมันก็รวบรวมความกล้าที่จะ ไปทักเขา นะครับ ซึ่งวันนั้นมันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ผมกับน้องบีได้มา พูดคุยกันแล้วก็พบเจอกัน
เขาเป็นคนดีมากๆค่ะดูแลเราได้ในทุกช่วงเวลาเลยเพราะว่า เหมือนเวลาที่ บีแบบเหนื่อยท้อก็มีมองไปก็เจอเขาตลอดเขาอยู่เบื้องหลังความสำเร็จบีทุกเรื่องนะคะเขาอยู่เบื้องหลังผลักดันการงานการศึกษาบี วันที่เราลำบากก็ลำบากมาด้วยกันค่ะ ตอนวันนี้เราสบายขึ้น ก็ยังมีเขาอยู่ข้างๆเหมือนเดิมต้องขอบคุณเขาจริงๆความรักของเรามันไม่ได้ง่ายนะคะมันผ่านอะไรมาด้วยกันแบบเยอะมากคือเราสู้กันมาสองคนจริงๆ
ผมขอสัญญา ด้วย สัตย์จริง แล้วก็จะรักน้องบี ตราบจนจะหาไม่ครับ
ก็สัญญานะคะว่า จะซื่อสัตย์ จะอดทนในวันที่เราลำบากก็จะอดทนอยู่ข้างๆไม่ไปไหนเหมือนกัน จะอยู่จนชีวิตจะหาไม่เหมือนกันค่ะ ขอบคุณพี่กวางมากๆนะคะที่ทำให้มีงานแต่งในวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งคู่ด้วยครับ
I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more.
จะบอกว่าค่อยปล่อย เราได้ผู้ชม
รู้จัก พี่บีมาก็น่าจะเวลาใกล้ไล่เลี่ยกับที่เขาทั้งสองคนคบกัน
ครับ
ก็เห็นทุกอย่าง รับรู้ทุกเรื่อง ก็ อยากอวยพรให้ว่าวันเนี้ยให้สองคน มีความสุขมากๆ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณแนนด้วยครับ
And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000.